יאללה חמזי, כל הכבוד.
יאללה, יאללה, יאללה. นี่พี่น้อง ทีมงาน
יונתן, יונתן.
โยนาธาน יאללה โยนาธาน ด็อกเตอร์ชึกชัก ชึกชัก
יונתן חיוך.
יש לי בעיה ברגל.
จุดต่อมาครับพี่น้อง สถานีต่อไปนะครับ สำหรับเที่ยวมื้อนี้ครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าเพิ่นจะพาไปไสครับมื้อนี้ สังเกตเบิ่งแรงงานไทยเฮาพี่น้อง เพิ่นบอกให้พกน้ำ พกน้ำคนละขวดนะครับพี่น้อง แล้วก็พายกระเป๋า บางคนก็กินขนมปังนำครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งจุดชมวิวพี่น้อง โอ้ กินอีกแล้วบ่าวก้อยนะ กินอย่างเดียว นิ่งคือหลับ ขยับคือกิน ขนมปังพี่น้อง ขนมปัง แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
โอ้ย อย่าว่าบาปขนมปัง
นั่งรถมาหันยังหลับ
นั่งรถมาหันยังหลับ มันนิ่งคือหลับ ขยับคือกินพี่น้อง เดี๋ยวบรรยากาศ พาชมบรรยากาศก่อนพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิไปไสมื้อนี้ เพิ่นพากันกินขนมปัง กินขนมปัง กินเตรียมน้ำครับพี่น้อง พกน้ำ อันนี้เป็นทะเลนะครับพี่น้องครับ ขาวๆ ครับ ทะเล นี่ครับ ทะเลเดดซี แต่ว่าหม่องนี้บ่ได้ลงเล่นครับ นี่ครับ เป็นเดดซีพี่น้อง แต่เพิ่นบ่ให้ลงเล่นหม่องนี้นะครับ เพิ่นจะพาไปหม่องที่ว่าจะไปเล่นอีกหม่องนึงครับ สำหรับเดดซีครับพี่น้อง นี่ครับ ทะเลเดดซี ครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปนำกัน ไปเบิ่ง ไปไสบัด บ่าวสีเกตยัง ไปดูเพิ่นสิพาไปไสอะนะ มาค้ากินขนมนี่บ่ทัน บัดนี้ปาด เหลืออีกอันหนึ่งพร้อม แบ่งแหน่เด้อ ผู้ละครึ่งแหน่เด้อ ว้า กินผู้เดียวสองอัน สามอัน สี่อันตั้งมื้อเช้าน่ะ บ่าวสีเกต นี่พี่น้อง บรรยากาศครับ ไปนำกันครับพี่น้อง ไปนำกันครับ ลองเบิ่งว่าเพิ่นจะพาไปไสครับ เป็นไงบ่าวไซ มาตรฐานบ่าวไซ
เอาตรงย่างอ้อมไปหมด
นะ เดี๋ยวเพิ่นจะมีผู้พาไปอยู่ สรุปแล้วพายางพี่น้องครับ พายาง บ้านเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ครับ สำหรับการเที่ยวนะครับ เพิ่นจะพายาง เดี๋ยวเพิ่นจะ
ปิดขบวนละ รอบปิดขบวน
ครับรอปิดขบวนครับ นี่ครับ
שלום!
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมคือเขาครับพี่น้องครับ นี่ครับจะพาไปยัง
ברור.
กามา กิโล
כל מילה.
กามากิโล
כמה קילו מה?
กามากิโลกา
ההליכה? אולי 2 שעה.
อ๋อเต็มจะย่าง2 ชั่วโมงพี่น้องโอ้โอ้เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นจะปิดท้ายคือว่าเพิ่นจะถาเบิ้งครับพี่น้องว่านี่ครับ ถาเบิ้งว่ามีพี่น้องไอ้ที่ว่ามาน้ำกันนะครับ ในทีมว่าผู้ใดผู้ใดมาหรือยังประมาณนี้นะครับ พี่น้องมันก็จะย่างปิดท้ายครับเพิ่นจะบ่ย่างออกหน้าแล้วก็จะมีผู้นำหน้าพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศน้ำกันครับพี่น้อง เบาสีเกตยังดีเบาสีเกตโอ้ ทางลงพี่น้อง นะครับ เฮ้ย เพียงคือเป็น ขาเอียงสั้นน่ะ ฮะ เสียงเอียงไว้ในขา ปุ้งปุ้งอยู่ขา
ปืนใหญ่
นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็จะเป็นเวลาฝนตกนะครับ พี่น้อง ฝนตกน้ำก็จะไหล ไหลลงไปนี่เบิดครับพี่น้องเป็น ไหลลงทะเลเดดซีครับ นี่ครับ หัวหน้าเพิ่นว่าพายาง2 ชั่วโมงพี่น้องบ่ฮู้ว่าจะไปฮอดไสเนี่ย นะครับ เดิน2 ชั่วโมง ครับ บรรยากาศพี่น้อง เอาถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ นี่ครับไปแล้วครับพี่น้องคุณ ไปพายางในหลืบเขานี่แหละครับพี่น้องนี่ จะบ่ฮู้ว่าจะไปขึ้นไสแน่นะครับคุณ ครับ เวลาฝนตกเวลานั้นน้ำก็จะไหลลงมานี่ครับนี่ ครับ น้ำจะไหลลงนี่ครับพี่น้องนี่เวลาหน้าฝนครับนี่ จะไหลลงไปเดดซีเลยครับนะครับ จะไหลไปหันครับพี่น้องเดดซี น้ำไหล จากภูเขาข้างบนครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปย่างต้นไม้ต้นเดียวกับผมมีพี่น้องทั้งเขา มันก็เป็นเขาหินเขาดินนะครับ พี่น้องเขาหินเขาดิน ประเทศบ้านเพิ่นก็จะแห้งแล้งประมาณนี้นะครับ ขนาดหน้าฝนก็ซ้ำนี้ครับพี่น้อง ถ้าเป็นหน้าร้อนจะซ้ำใดนะครับนี่ อากาศดีนะครับนี่หน้าฝนนี่ยังซ้ำนี้นะครับ มื้อนี้ครึมๆจังหน่อย นะครับ หน้าฝน หน้าฝนนี่ก็จะเขียวจักหน่อยครับพี่น้อง แต่ว่าข้างบนบ่มีต้นไม้เลยนะครับทั้งภูเขา
יכול לשלם 100 שקל להיות שם, אבל אני משלם 200 שקל בשביל
ป๊าด 50 เมตรถึงบ่เนี่ย บ่าวอีสาน ความสูงนี่ 50 อยู่นี่เนาะ โอ้ นี่บ่ทางขึ้นบ่าวอีสาน นั่นนี่เป็นฮอยมึนๆ อยู่ อิหยังขึ้นเนี่ย น้ำบ่ <laughs> โอ้ย คนขึ้นบ่ได้ดอกพี่น้องนี่ พุ้น
זה נם עושה.
เออ มา
זה נם.
อ๋อ น้ำ
מתי נם יורד?
อ๋อ มันใต้น้ำ เออ เวลาฝนตกพี่น้อง น้ำลงนี่แหละ น้ำมันก็จะไหลลงแถวนี้แหละ ฝนตกครับ ตามหลืบหิน ป๊าด พี่น้องมึง ทางเข้าทางย่าง เพิ่นจะพาย่างนำคลองน้ำ นี่ครับ บรรยากาศ สูงลิบลิ่วพี่น้อง สูงลิบลิ่ว นี่ แต่ว่าสะอาดดีเนาะ บ่ค่อยฮกปานใด บ่คือบ้านเฮา พุ้นพี่น้อง ทางเลี้ยวคดเคี้ยวไปเรื่อยๆ จักสิไปไสแน่ครับ นี่ครับ พี่น้อง บรรยากาศครับ บรรยากาศ ย่างไปครับพี่น้อง พุ้น เบิ่งถนนหนทางครับพี่น้อง ทางไป เดี๋ยวรถคดเคี้ยวไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ชมบรรยากาศนำกันครับ ฮอดจุดแต่ละจุดเพิ่นก็จะมีไกด์ครับพี่น้อง มีไกด์ก็จะเว้า มีไกด์เว้า มีไกด์บอก ย่าง 2 ชั่วโมงครับพี่น้องนี่ อยู่ในเขาลูกนี่ บ่ฮู้ว่าจะไปโผล่ไสครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งตอนที่ว่าไปโผล่ครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจะไปโผล่ไส โอ้ยครับพี่น้อง งามแฮงครับบรรยากาศ ทั้งงามทั้งเป็นตาย้านพี่น้อง ย้านแบบว่าย้านเพิ่นถล่มลงมานะครับ นะครับ ทั้งงามทั้งเป็นตาย้าน ย้านแบบว่าถล่มลงมานะครับพี่น้อง แต่ว่าบ้านเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไปเที่ยว เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่นนะครับ เวลาหน้าฝนเพิ่นก็จะบ่เปิดให้เที่ยวครับพี่น้อง เพิ่นก็จะเบิ่งสภาพอากาศก่อนนะครับ เบิ่งสภาพอากาศก่อนว่าฝนตกบ่ตก เพราะว่าฝนตกอันตรายครับพี่น้อง น้ำจะไหลนะครับ ตรงที่ย่างอยู่นี่นะครับ จะเป็นทางน้ำไหลครับพี่น้อง นะครับ เพิ่นก็จะมาสำรวจเส้นทาง มาเฮ็ดป้ายไว้ครับพี่น้องนี่ เพิ่นก็จะพานำตัวนี้ไปครับพี่น้องนี่ อันนี้คือสัญลักษณ์เพิ่นนะครับ สัญลักษณ์ที่ว่าจะย่างเที่ยวมื้อนี้ครับพี่น้อง จะไปเรื่อยๆ ตามโขดหินครับ ตามซอกหินงามๆ พี่น้อง เกิดจากธรรมชาติครับพี่น้อง ต้นไม้สักต้นก็ไม่มีหรอกครับพี่น้อง เข้ามาในนี่บัดนี้ มีแต่หินครับพี่น้อง เป็นหิน לא בעיה มาแล้วไป לא בעיה עוד מעט עוד מעט โอเค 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 עוד מעט เดี๋ยวครับพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นว่าย่างเร็วๆ หั่นเพิ่นคือว่าเพิ่นเช็คคนครับพี่น้อง เพิ่นย่านหลงหมู่ เพิ่นให้ย่างเร็วๆนะครับ เดี๋ยว ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องหม่องย่างในบรรยากาศหม่องนี้เดี๋ยวพ้อหม่องใดที่ว่า ดีๆหรือว่าเป็นตาเบิ่งนะครับ จะถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งครับพี่น้องนี่ ก็จะมีหม่องแคบแน่หม่องกว้างแน่นะครับ แล้วแต่พื้นที่ ตามสภาพอากาศตามแบบ ธรรมชาติเพิ่นสร้างขึ้นมาครับพี่น้องนี่เกิดจากธรรมชาตินะครับ บรรยากาศดี นี่ครับ จะเกิดจากธรรมชาติสร้างขึ้นมาครับพี่น้องเป็นคลองน้ำบ้านเฮานั่นแหละ นี่ครับ ก็จะมีถ่ายรูปถ่ายหยังกันครับพี่น้อง อย่างในหลืบหินนะครับพี่น้องมัน ในบ่าวดินสูบ่สู
ยิ้มแห้งแล้ว
ลิ้นแห้งแล้วบ่าวดินว่า โอ้ สายดมยาแล้ว บ่ไหวดิ ดมยาแล้วสาย เดี๋ยวพี่น้องนักปีนเขาด้วยบัดนี้ นี่ของแท้พี่น้องบัดนี้ สุดทางตันพี่น้องบัดนี้ ครับ ทางตันพี่น้องมันต้องปีนนี่ ครับ ต้องรอขึ้นทีละคนพี่น้องครับ ทางขึ้นเพิ่น ขึ้นทีละคนครับพุ่นผู้ใดขึ้นไปแล้วก็รอกันอยู่พุ่นล่ะ นี่ครับเพราะว่าตรงนี้เป็นทางตันไปบ่ได้ครับ
אולי שאחד המבוגרים יעלה.
นี่ครับบ่กล้าขึ้นครับ เด็กน้อยเพิ่นบ่กล้าขึ้นนะครับแม่เพิ่นกำลังอัน ซุมแม่ซุมนี่เพิ่นกำลังบอกให้ขึ้นครับ ไปครับพี่น้องชมบรรยากาศนำกันครับ
אמא, איך אני עולה את זה? נויה! איך אני עולה את זה? שימי רגל!
นั่ง
יופי, הלאה. טוב, שימי רגל למעלה, הלאה, תתרשי.
ยัลลายัลลายัลลา
טוב.
นี่พี่น้องทีมงาน
יונתן, יונתן.
โยนาธานยัลลาโยนาธาน ด็อกเตอร์ชึกชักชึกชัก
יונתן חיוך.
เออพี่น้องบรรยากาศครับ ปีนเขาพี่น้องหลังจากที่มาถึงทางตัน
מסכין עולה בזה עם הגובה שלו, בצד אחד.
ถึงทางตันตัวนี้นะครับพี่น้องทางตันแล้วก็จะปีนขึ้นครับพี่น้องมาเนี่ย นี่ครับ
יש עוד שניים. הנה גל. יופי, כל הכבוד. אבל אני רוצה לראות אותנו. הוא נשאר בסוף מאחורה.
เนี่ยพี่น้อง หลังจากที่ว่ามาตรงนี้ก็จะปีนขึ้นมานี่ครับพี่น้อง ขึ้นมานี่ก็จะเป็นหม่องจุดพักอีกจุดหนึ่งครับพี่น้องนี่ นะครับ ขึ้นมาเมื่อยแล้วก็นั่งพักนะครับ โอ้ יאללה דוקטור, יאללה. นี่ครับลูกพี่ผม <laughs> ไม่แย่แล้วพี่น้อง มานี่แล้วก็จะมาขึ้นด้านนี้ต่อพี่น้องนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหม่องพัก ผมว่าหน้าฝนนี่น่าจะงามพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้มานะครับ อันตราย หน้าฝน มันจะเป็นน้ำตกครับพี่น้อง แถวนั้นหน้าฝน ครับ โอ้ ปีนนี้แล้วครับพี่น้อง ขึ้นอีกแล้วนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง จนกว่าจะพ้อพื้นที่ที่ว่าย่างได้สบายๆ ชมบรรยากาศนำกันครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ สำหรับบ้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง เวลาเพิ่นพามาเที่ยวมาหยังครับพี่น้อง เพิ่นก็จะพามาย่างมาชมบรรยากาศธรรมชาติ มาผจญภัยประมาณนี้ครับพี่น้อง ผจญภัยนะครับ มันก็ปีนขึ้นไป สูงอยู่ครับพี่น้อง ประมาณ 10 กว่าเมตรครับ ปีนไป ก็จะเป็นพักเป็นพักไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอชมกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปนี่ แล้วก็รอชมนำกันว่าจะเป็นอิหยังต่อครับ สำหรับพักต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับ สำหรับขั้นต่อไปนะครับ จะเป็นอิหยังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอชมกันครับ พินิจ
כן?
โยนาตัน
לא.
โยนาตันלא בא.
מה לא בא?
לא, לא. เฮ็ดนิรวิทย์
לא, אנחנו פיניט.
איפה יונתן?
זהו, יונתן למעלה. פיניט אנחנו.
อ๋อ פיניט אנחנו.
כן.
โอ้ בוא, בוא, בוא. นี่ครับพี่น้อง โอ้ ผมลืมครับพี่น้อง วันหัวหน้าเพิ่นได้ขึ้น เพิ่นขึ้นมาก่อนผมแล้ว คาคุยอยู่กับหัวหน้า ลืมเบิ่ง นี่ครับทางเข้าเพิ่น บรรยากาศทางเข้าครับพี่น้อง มา มาสิ อยู่บรรยากาศ เอ๊ะ โอ้ ลงกระโดด นี่ครับพี่น้อง บ่ใหญ่ครับ กระตัน กระตัน สามสี่ขั้นครับพี่น้อง ตัวนี้ บ่ต้องปิดกล้องครับพี่น้อง ย่างได้ จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง ทางเข้าเพิ่น ครับ โอ้ ขึ้นอีกแล้วพี่น้อง แต่บ่หลาย นี่ครับ น้อยๆ ครับพี่น้อง ตัวนี้บ่น่าจะปิดกล้อง จะลองเบิ่งจะได้บ่ครับพี่น้อง
לא, אני האחרון. לא בעיה.
อันนี้เช็ค בעיה לא בעיה.
זה אני מחזיק, אתה?
โอเค אתה.
בסדר, בסדר.
הנה, אני מצלם, הכל טוב.
ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ นี่ครับ หัวหน้าเพิ่น หัวหน้าเพิ่นให้ โอเค
פה סליפי.
อันนี้กัก โอเค
תיזהר,
תודה רבה.
פה סליפ.
רגע, רגע. เลยบริการ โอเค โอเค โอ้ พี่น้อง โอ้ย โอ้ย มึนพี่น้อง มึน
מה, יותר מדי בירה?
โอ้ לא בעיה, לא בעיה.
הבית לא שומר על עצמו.
เอาหัวหน้าเพิ่นถ่ายให้
זה פה גם.
มันบ่สูง เพราะแบบว่ายื่นกล้องให้กันได้ครับพี่น้อง
יאללה.
ไปต่อครับ อาจจะฟ้าวๆ จักหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่านำไปนำทีมมันครับพี่น้อง
עכשיו אחרון, לא אחד אחרון.
มา มาค่าคล้อง
יש אחד של 9 מטר.
นี่ครับ ฟ้าวๆ จักหน่อยครับพี่น้อง
אוי, כי אתם אנשים
โอ้ ตบ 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 ตบหลาย ตบหลาย
ตบหลาย
นี่ครับ
אמני, אמנוי, אמנוי.
โอ้ ตาสปีกไทยแลนด์ เดี๋ยวพี่น้องย่างไปกันเที่ยวชมบรรยากาศกันครับพี่น้องครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ โอ้ ว่ามันรถพี่น้อง ว่ามันรถคน เล่นเอียงมูเล่นแบบสไลด์ลงมาจากภูเขาครับพี่น้อง <laughs> ครับสไลด์ลงมา ไงกุบพี่น้อง ครับ มาแล้ว มาแล้วคนหนึ่ง เอา โอ้ เสียงพี่น้องดังโคกๆ เลย ฟังเสียงพุ่น ผมนึกว่ารถพี่น้องที่แรกเนี่ย เห็นซ้อนกัน เห็นสไลด์ลงมา อื้อหือ สันเลยครับพี่น้อง เขาสันเลยพุ่น โอ้ ดีใจหลาย ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นลงมาฮอดได้ เออ ครับพี่น้อง เขาบ่แม่นต่ำๆ นะครับ เขาลูกกัน ชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง ครับ สำหรับย่างเที่ยวมื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ บรรยากาศ โอเค นี่ปะ นี่ครับพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นว่าฟ้าวๆจักหน่อย หมู่ไปฮอดพุ่นแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นจากที่ว่าย่างในหุบเขา หลืบเขาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็จะมานี่นะครับพี่น้อง บัดนี้ย่างไปหารถ อีกบ่ไกลเพิ่นว่าอีกบ่ไกลก็ฮอดรถนะครับพี่น้อง ย่าง2 ชั่วโมงครับพี่น้อง มันจะเป็นเส้นทางเที่ยวของเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นจะมีป้ายบอกไปเรื่อยๆนะครับ ว่าให้ไปไสไปไสนะครับ นี่ครับ คือไปตรงไปหั้นก็จะเป็นเส้นทางของสีดำครับพี่น้อง สีดำนี่ครับ อยู่ก้อนหิน สีน้ำเงินก็เลี้ยวมานี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นจะบอก เดี๋ยวเขาก็ไปตามสีน้ำเงินนะครับ นี่ ป้ายสีน้ำเงินขาว นี่พี่น้องไปแล้วครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอชมกัน ว่าจะไปเที่ยวไสต่อครับพี่น้อง ชมกันไปเรื่อยๆครับ ลมแฮงพี่น้องครับ ลมแฮง นี่ครับ พาชมบรรยากาศพี่น้อง ทะเลเดดซีครับพี่น้อง ฝั่งนั้นก็จะเป็นประเทศจอร์แดนครับ บาลาใบพามาเที่ยวครับพี่น้อง บาลาใบคิบุตพามาเที่ยวครับพี่น้อง เมื่อกี้ไปย่างอยู่ใต้ครับพี่น้อง ย่างอยู่ใต้เข้าไปในหลืบเขานะครับ ก็ปีนเขาปีนหน้าผา จะเป็นน้ำตกนะครับ แต่ว่ามันบ่มีน้ำครับ บ่แม่นยามฝนนะครับ เดี๋ยวภูเขาพี่น้องเบิ่ง ตาย้านบ่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็ม่วนครับพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นเส้นทางที่ว่า นำเที่ยวนะครับ เส้นทางนำเที่ยวที่ว่าเพิ่นจะมีไกด์มีหยังพาไปอย่างดีครับพี่น้อง ความปลอดภัยนะครับ นี่ครับ ก็จะไปตามเส้นทางมันพี่น้อง พู้นพี่น้องไกลๆครับ เขาลูกไกลๆ พุ่นย่างไปฮอดพุ่นแล้วโค้งกลับมาพี่น้อง พอขึ้นฮอดสันเขาครับพี่น้อง นี่ครับ ไปขึ้นอยู่เขาลูกนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็โค้งมานี่ครับพี่น้อง ย่างมาเรื่อย บรรยากาศบ้านเพิ่น การเที่ยวบ้านเพิ่นก็จะประมาณนี้ครับ บ่ยาวครับ พาชมสั้นๆนะครับ เป็นเส้นทางย่างครับพี่น้อง บรรยากาศลมแฮงจักหน่อยครับ ครับ ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง รถจอดอยู่พี่น้อง รถจอดในหมู่บ้านครับ แล้วก็จะย่างไปขึ้นรถครับพี่น้อง ประมาณ 2 ชั่วโมงครับพี่น้อง ย่างอยู่ในหั้นนะครับ 2 ชั่วโมงครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอชมกันครับพี่น้อง เที่ยวต่อไปเล่นน้ำเดดซีต่อครับพี่น้องครับ ครับ รอติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับ